รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาม.ปลาย พบกับครูหญิงทิตาภาเรือนสุภา กับรายการภาษาไทยภาษาสนุกกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเขียนโวหารในรูปแบบต่างๆค่ะ ซึ่งการเขียนโวหารในรูปแบบต่างๆนั้น จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนเลยนะคะ ไปค่ะ ครบห้าข้อแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ หลักการเขียนโวหารนะคะ โวหารหมายถึงการใช้ถ้อยคำที่ใช้ในการสื่อสารที่เรียบเรียงมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีวิธีการ มีชั้นเชิง มีศิลปะ เพื่อให้ผู้รับสารนั้นได้รับสารอย่างแจ่มแจ้งและชัดเจนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้รับสารยังได้รับสารตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่ส่งสารด้วยค่ะ ซึ่งโวหารนั้น จะจำแนกออกมาเป็นประเภทได้ทั้งหมดอยู่ห้าประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งบรรยายโวหาร ประเภทที่สองพรรณนาโวหาร ประเภทที่สามเทศนาโวหาร ประเภทที่สี่สาธกโวหาร และประเภทที่ห้าอุปมาโวหารค่ะ เราไปเริ่มเรียนประเภทที่หนึ่งกันเลยนะคะ บรรยายโวหารค่ะ ประเภทที่หนึ่งบรรยายโวหารนะคะ การเขียนบรรยายโวหารนั้นก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ในการเขียนดังนี้ค่ะ โวหารที่ใช้นะคะ จะต้องใช้บอกกล่าว เล่าเรื่อง บรรยายเรื่องราวนะคะ เหตุการณ์ มีการอธิบาย ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ ทำทำไม และทำอย่างไรค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ภาษาไทยเรานั้นจะเรียนให้สนุก เราต้องมีการใช้หลักการจำด้วยค่ะซึ่งหลักการจำของเรานั้นเราใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาช่วยทำให้ภาษาไทยของเราสนุกนะคะ เรียกว่า หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มีอะไรบ้าง Who what where when why และ how นะคะ Who คือใคร What คือทำอะไร Where คือทำที่ไหน When คือทำเมื่อไหร่ Why คือทำทำไมนะคะ และ how คือทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ถ้าการเขียนบรรยายนั้นมีการอธิบาย นั่นเป็นการเขียนบรรยายนั่นเองค่ะ การเขียนบรรยายนั้นนะคะ ก็ต้องมีการลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลังเสมอค่ะ ก่อนทำอะไรตามด้วยเหตุผลนะคะ หลังทำอะไรตามด้วยเหตุผลค่ะ ไปดูตัวอย่างนะคะ กิ่งไม้หักเกลื่อนถนนหลายสาย หลังจากพายุฝนสงบลง อีกครั้งนะคะ กิ่งไม้หักเกลื่อนถนนหลายสาย หลังจากพายุฝนสงบลง สังเกตไหมคะว่ามีคำไหนเป็นการบรรยาย คำว่าหลังจากนั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อมีเหตุการณ์แล้วก็จะมีเหตุผลตามมานั่นเองนะคะ การบรรยายนั้นนะคะ ถ้าเราเขียนเราจะต้องใช้ภาษาหรือคำที่เข้าใจง่ายค่ะ มีเนื้อหาสาระที่ชัดเจนนะคะ และที่สำคัญนะคะ การเขียนบรรยายนั้นนะคะ เราจะต้องเขียนแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมค่ะ ไปดูตัวอย่างการเขียนบรรยายนะคะ นักร้องประสานเสียง เปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็นสามระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมา นักศึกษาสังเกตเห็นไหมคะว่า บทนี้ เป็นการเขียนแบบบรรยายลักษณะใด เป็นแบบลักษณะการอธิบายนั่นเองค่ะ มีการอธิบายว่า ใครทำอะไรทำที่ไหนนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้ประธานคือ ใครเป็นนักร้องประสานเสียงใช่ไหมคะ ประสานเสียงอย่างไรคะ อย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วส่วนที่ได้เป็นไงคะ ผลที่ได้ก็คือเกิดจากการที่ฝึกฝน และซ้อมมานั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างการเขียนบรรยายโวหาร เป็นบทความของท่านไมตรีลิมปีชาตินะคะ ในเรื่องฉันคือต้นไม้ค่ะ ไปอ่านตามและดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ฉันยืนอยู่ในป่าลึก ฉันมีลำต้นสูงใหญ่ กิ่งก้านใบแน่นหนาและแผ่กว้าง แสงอาทิตย์ไม่อาจส่องลอดได้ เบื้องล่างจึงร่มรื่น ลำธารน้อยๆ ไหลผ่านใกล้ลำต้นฉันไป น้ำในลำธารใสจนเห็นกรวดทราย ท้องธารและปลาว่ายเวียน ทุกวันจะมีสัตว์ป่านานาชนิด มากินน้ำที่ลำธารสายนี้ บางตัวจะอาศัยใต้ร่มใบของฉัน นอนหลับอย่างเป็นสุข เป็นบทความของไมตรีลิมปีชาติ จากเรื่องฉันคือต้นไม้นะคะ เป็นการบรรยายที่ตรงประเด็นเลยนะคะ มีการอธิบายว่า ใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรนะคะ ใครนี้คือต้นไม้นั่นเองค่ะ ต้นไม้มีลักษณะ เป็นยังไงคะ มีกิ่งก้านสาขากิ่งใบเยอะมากมายนะคะ ซึ่งประโยชน์ของเขาคือเขาให้ร่มเงาและเป็นที่นอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างการเขียนบรรยายโวหารในรูปแบบร้อยกรองกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ค่ะ อันเกาะแก้วพิสดารสถานนี้ โภชนาสารีก็มีถม แต่คราวหลังครั้นสมุทรโคดม มาสร้างสมสิกขาสมาทาน เธอทำไร่ไว้ที่ริมภูเขาหลวง คั้นแตกรวงออกมาเล่าเป็นข้าวสาร ได้สืบพืชยืนอยู่แต่โบราณ คิดอ่านเอาเดียวมาเหลียวไป เป็นบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่นะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามีการอธิบายในลักษณะ ของการบรรยายนะคะ มีการบรรยายว่าใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไร ประเภทที่สองพรรณนาโวหาร พรรณนาหมายถึงการเล่าเรื่องราว หรือบรรยายสิ่งนั้นอย่างละเอียดละออนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่บุคคล สิ่งของตลอดจนการใส่อารมณ์เข้าไปนะคะ ทำให้เกิดความไพเราะและเกิดความพิสดารนั่นเองค่ะ หลักการเขียนพรรณนาโวหารนะคะ ต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่ดีนะคะ ให้ภาพที่เน้นอารมณ์ เน้นอารมณ์ของประธาน เน้นอารมณ์ของตัวละครนะคะ และต้องมีใจความที่มีความสัมพันธ์กับเนื้อหาที่เราจะพูดหรือเขียนพรรณนานั้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าใจความนั้นจะมีความยืดยาวนะคะ แต่ใจความนั้นจะต้องมุ่งให้เกิดภาพและอารมณ์ และเกิดความรู้สึกคล้อยตามเนื้อหาที่เรากำลังเขียนพรรณนาอยู่ด้วยค่ะ การเขียนพรรณนาโวหารเป็นการให้รายละเอียดนะคะ รูป รส กลิ่น เสียง มีการให้รูป เห็นรูปนะคะ มีการให้รส รสชาติ หวาน ขม เปรี้ยวนะคะ มีการให้กลิ่น กลิ่นก็มานะคะ เป็นไงคะ หอมตลบอบอวน มีการให้เสียง เสียงก็มา เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะนะคะ การเขียนบรรยายในลักษณะของพรรณนาโวหารนั้น จึง มีตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ ได้ลองสังเกตดูค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เสียงน้ำใสไหลเย็นกระเซ็นเซาะ ซัดแก่งเกาะขึ้นเกลียวเลี้ยวซ้ายขวา สุดแนวหินก็ไหลลินตกลงมา สู่ทาราเบื้องล่างอย่างงดงาม สายน้ำสวยรวยรินเป็นฟองคลื่น ละอองชื้นสาดไปไกลเกินห้าม ต้องแสงทองที่สาดส่องเป็นรุ้งงาม ทุกเมื่อยามน้ำไม่เคยเหือดแห้งไป อันนี้นะคะเป็นการพรรณนาให้เราได้เห็นในเรื่องของ น้ำตกนั่นเองนะคะสังเกตไหมคะว่ามีการให้เสียงนะคะเสียงของน้ำตกนะคะมีการให้ภาพละอองเป็นไงคะแสงของละอองทำให้กลายเป็นลุงงามนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้ภาษา ในการเขียนพรรณนาโวหารกันนะคะซึ่งเป็นบทกวีซีไรต์นะคะของท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ เพียงความเคลื่อนไหวค่ะเราลองไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วยเหยี่ยวกระหยับปีกกลางเปลียวแดดร้อนที่แผดก็ผ่อนเพลาพระเวหาพอใบไหวพลิกริกริกมาก็รู้ว่าวันนี้มีลมวกเพียงกระเพื่อมเลื่อมรับวับวับไหว ก็รู้ว่าน้ำใสใช่กระจก เพียงแววตาคู่นั้นหวั่นสะทก ก็รู้ว่าในอกมีหัวใจเพียงความเคลื่อนไหวของท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีซีไลท์ของเรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าจากตัวอย่างที่นำมามีการเปรียบเทียบมีการเล่นคำเล่นอักษรสังเกตดูนะคะก็รู้ว่าวันนี้มีลมวกก็รู้ว่าน้ำใสใช่กระจก ก็รู้ว่าในอกมีหัวใจท่านใช้คำว่าก็รู้ว่ามาทำให้ สำนวนพรรณนาโวหารเป็นไงคะมีความไพเราะแล้วทำให้เราอยากจะอ่านนะคะมีความซาบซึ้งทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกอยากจะติดตามนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างแบบร้อยแก้วกันบ้างนะคะไปอ่านตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาใช้แขนยันพื้นดินอาการเหนื่อยอ่อนกลิ่นน้ำฝนบนใบหญ้าและกลิ่นไอดินโชยเข้าจมูกวาบหวิวอยากให้มีใครสักคนผ่านมาพบ เพื่อพาเขากลับไปหาหมอในหมู่บ้านมดหลายตัวเดินสวนขบวนผ่านไปมามันไม่มีทีท่าจะสนใจเขาเลยแม้แต่น้อยเขามองดูมันอย่างเลื่อนลอยทำไมมันจึงเฉยเมยกับฉันมันคงรู้แน่ฉันอยากให้มันเป็นคนจริงๆฉันจะต้องกลับบ้านให้ได้เขาคิดพางเหม่อมองดูยอดสนของบ้านหาดเสี้ยวอยู่ไม่ไกลดวงอาทิตย์สีแดงเข้มกำลังคล้อยลงเหนือยอดไม้ทางทิศตะวันตกเป็นบทความของนิคมรายวาจากเรื่องคนบนต้นไม้นะคะ ต่อไปเป็นโวหารประเภทที่สามนะคะเทศนาโวหารนักศึกษาท่านใดเคยโดนคุณพ่อคุณแม่เทศนาบ้างคะการเทศจึงหมายถึงการอบรมสั่งสอนด้วยการโน้มน้าวจิตใจนะคะอาจจะนำเสนอในเรื่องของสุภาษิตคำพังเพย หรือคติธรรมก็ได้ค่ะ เทศนาโวหารจึงหมายถึงการใช้ถ้อยคำ สื่อสารของเรานะคะที่มุ่งสั่งสอนหรือโน้มน้าวจิตใจให้คล้อยตามนั่นเองค่ะซึ่งเราก็มีหลักการเขียนเทศนาโวหารด้วยนะคะ เทศนาโวหารนั้นมักจะใช้ในเรื่องของการบรรยายโวหารพรรณนาโวหารเข้ามาประกอบด้วยนะคะบางทีจะนำในเรื่องของอุปมาโวหารเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบนะคะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนเป็นอย่างดีด้วยนะคะสามารถอธิบายด้วยเหตุผลมีหลักฐานมาสนับสนุนความคิดเห็นของเรานะคะและจะต้องลำดับเหตุการณ์ให้มีความสัมพันธ์กันอย่างมีเหตุผลด้วยค่ะ เรามาดูเทศนาโวหารแบบร้อยกองกันบ้างนะคะเป็นบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ค่ะจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะในตอนที่ว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้มีที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนั่นหลานหนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีบทกลอนนะคะมาจากเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระเจ้าตาสอนหลานค่ะเป็นบทประพันธ์ของกวีเอกของเรานะคะท่านสุนทรภู่นั่นเองค่ะ ประเภทที่สี่สาธกโวหารสาธกโวหารหมายถึงโวหารที่มุ่งเน้นให้เกิดความชัดเจนโดยการยกตัวอย่างขึ้นมาประกอบนะคะมาสนับสนุนให้ความคิดเห็นนั้นน่าเชื่อถือค่ะ สาธกโวหารมักใช้เป็นอุทาหรณ์ประกอบอยู่ในเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารก็ได้นะคะ หลักการเขียนสาธกโวหารสาธกโวหารมีหลักการเขียนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรใช้ถ้อยคำภาษาที่เข้าใจง่ายรู้จักเลือกว่าเนื้อหาตอนใดควรใช้ตัวอย่างหรือเรื่องราวประกอบและตัวอย่างที่ยกมา สอง การเขียนสาธกโวหารจะเขียนควบคู่กับเทศนาโวหารหรือบรรยายโวหารโดยการยกตัวอย่างมาประกอบก็ได้นะคะ สาม ต้องยกตัวอย่างชัดเจนใช้ถ้อยคำง่ายและควรสรุปหลังการยกตัวอย่างซึ่งตัวอย่างนั้นต้องสอดคล้องกับเนื้อหาและเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจสมเหตุสมผลด้วยค่ะ ตัวอย่างสาธกโวหารนั้นอาจจะใช้รูปแบบนิทานก็ได้นะคะ โดยมีการสอดแทรกในส่วนของเทศนาโวหารคือเรื่องของการสอนด้วยค่ะ ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ประเภทที่ห้า อุปมาโวหารค่ะ อุปมาโวหารหมายถึงถ้อยคำที่เป็นสำนวนนะคะ ในเชิงเปรียบเทียบ เปรียบเปย อาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ค่ะ ซึ่งอุปมานะคะ จะมีการเขียนอย่างที่เราเคยได้ยินกัน คือมีอุปมาและอุปไมยค่ะ อุปมาถ้าเป็นคำนามนะคะ จะหมายถึงสิ่งหรือข้อความที่ยกมาเปรียบเทียบนะคะ ส่วนอุปไมยคือสิ่งหรือข้อความที่ยกมาเพื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เด่นชัดกว่าค่ะ ไปดูตัวอย่างอุปมาอุปไมยกันนะคะ สวยเหมือนนางฟ้า สวยเป็นอุปไมยคือสิ่งที่เรานะคะยกมาเพื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เด่นชัดกว่านะคะ นางฟ้าเป็นอุปมาคือสิ่งที่เรายกมาเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ หลักการเขียนอุปมานะคะ มีหลักการเขียนเปรียบเทียบดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่งนะคะ มักมีคำว่าเหมือน ดุจ ดัง คล้าย เปรียบอย่างนะคะ เป็นตัวเชื่อมอุปมาอุปไมยให้มีความสอดคล้องกันค่ะ เช่น ดีใจเหมือนได้แก้ว เปรียบเทียบโดยการโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปยังสิ่งหนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบแบบในนะคะ โดยต้องอาศัยในเรื่องของการตีความเข้ามาประกอบด้วย เช่น ครูเหมือนเรือจ้าง ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ไปดูตัวอย่างอุปมาโวหารกันเลยค่ะ ดังนี้เจ้าจะเห็นได้ว่าเมียที่พ่อจัดหาให้ มีตระกูล สมชาติ สมเชื้อกันดี เพราะตระกูลของเราก็มั่งมี มีคนนับหน้าถือตา ญาติพี่น้องทั้งฝ่ายบิดามารดาของนาง ก็บริบูรณ์ รูปร่างงาม หาตำหนิมิได้ ผมดำราวกับแมลงผึ้ง หน้าเปล่งปลั่งดังดวงจันทร์ เนตรประหนึ่งตากวาง จมูกแม้นดอกงา ฟันเทียมไข่มุก ริมฝีปากเพียงผลตำลึงสุก เสียงหวานปานนกโกกีลา ขาคือลำกล้วย เอวเหมาะเจาะไม่อ้วนเกิน เวลาย่างเดินแคล่วคล่อง มีสง่าเสมอช้างทรง เพราะฉะนั้นเจ้าจะหาตำหนิขัดข้องมิได้เลย บทความของเสถียรโกเศศในกามนิตค่ะ จบแล้วค่ะ การเขียนโวหารในรูปแบบต่างๆนะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยิ่งเรียนยิ่งสนุกนะคะ ถ้าเราเข้าใจในเนื้อหาและสามารถวิเคราะห์แยกแยะได้นะคะ ก็จะทำให้เรานั้นเรียนเนื้อหานั้นได้อย่างเข้าใจและสนุกนั่นเองค่ะ เรียนรู้กันไปแล้ว เราไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ หนึ่ง หนูโกรธขึ้นทุกขณะจนรู้สึกว่ามีกาต้มน้ำเดือดคลักๆอยู่ในอกจากเรื่องบ้านพิลึกของววินิจฉัยกุลเป็นการใช้โวหารลักษณะใด ก พรรณนาโวหาร ข บรรยายโวหาร ค เทศนาโวหาร ง อุปมาโวหาร เฉลยนะคะ ข้อ งองู อุปมาโวหารค่ะ เพราะมีคำว่าโกรธเป็นอุปไมยและมีคำว่าน้ำเดือดคลักๆเป็นอุปมา มีการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ สอง สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ชาติไทยคงไร้ความเสรีจากเพลงเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยเนื้อเพลงกำหนดตรงกับบทอาขยานสยามานุสติในข้อใด ก เสียเนื้อเลือดหลั่งไหลยอมสละสิ้นแล ข เราก็เหมือนมอดม้วยหมดสิ้นสกุลไทย ค เสียชีพไปเสียสิ้นชื่อก้องเกียรติงาม ง หากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้ลือ เฉลยนะคะ ข้อ งองูค่ะ หากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้ลือ สาม สำนวนหมายถึงข้อใด ก เป็นถ้อยคำเรียบเรียงใช้พูดหรือเขียน ข เป็นคำกล่าวสุนทรพจน์ ค เป็นประโยคบอกเล่า ง เป็นกลุ่มคำหรือวลี เฉลยนะคะ ข้อ ก เป็นถ้อยคำเรียบเรียงใช้พูดหรือเขียนค่ะ สี่ ข้อใดคือความหมายของสำนวนโวหาร ก บทความ ข ความเรียง ค ประโยคบอกเล่า ง ถ้อยคำที่มีความไพเราะสละสลวย เฉลยนะคะ ข้อ งองู ถ้อยคำที่มีความไพเราะสละสลวยนั่นเองค่ะ ห้า เขารักษาความดีประดุจเกลือรักษาความเค็มทำให้มีแต่คนนับถือ เป็นโวหารลักษณะใด ก บรรยายโวหาร ข เทศนาโวหาร ค อุปมาโวหาร ง สาธกโวหาร เฉลยนะคะ ข้อ ค เป็นอุปมาโวหาร เพราะมีคำว่า ประดุจเป็นอุปมาในการเปรียบเทียบและใช้เชื่อมนั่นเองค่ะ ทำได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาและบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้ ครูหญิงธิตาภาเรือนสุภา กับรายการภาษาไทยภาษาสนุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ